ไอ้เหี้ยมันทำห้องครัวระเบิดหมดแล้วไอ้สัตว์มึงมาดูไอ้ตู้ไอ้เหี้ย
<laughs>
คำเตือน มีคำหยาบคายในคลิปน้องๆหนูๆที่เพิ่งเกิดมาบนโลกใบนี้ ควรใช้จักรยานในการปั่นเอ้ยใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรให้พ่อแม่มานั่งดูด้วยเพื่อคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคนะก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Junoiz
ผิดละครับอยู่นี่พี่อยู่นี่ซูมกล้องไปไหนอ่ะพี่อยู่นี่นะครับน้องวันนี้อ่ะพี่อ่ะจะมาทำงานร้านพิซซ่ากับเพื่อนอีก2คนนะเพราะพี่ไม่มีตังค์แดกข้าวแล้วเนี่ยไม่ต้องน้องไม่กดติดตามให้พี่อ่ะก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยเพื่อเป็นการทำให้พี่มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่าพี่จะทำหน้าที่อะไรกดเพย์เลยละกัน
เรื่องอยู่เรื่องหน้าที่อยู่
แล้ว
โอ้ยซูมไปหน้าร้านพิซซ่าแล้วไอ้เหี้ยมึงจะทำอะไรดีวะแคชเชียร์เอ้ยมีตัวบอทกูด้วยไอ้เหี้ยมึงเห็นปะ
เรื่องหน้าที่
เย้ก๊อปไอ้เหี้ยก๊อปกู
<laughs> ตัวกูเลยเดินไปไหนวะ
ไอ้ตูมทำเฮากูตูมทำเฮากู
มึงทำอะไรอ่ะทำด้วยกันเดี๋ยวทำด้วยกันมา อยู่ในครัวปะ
ไม่ไม่ไม่
กูเลือกไอ้เนี่ยไอ้ที่มันอยู่ตรงกล่องพิซซ่าเหมือนเป็นบรรจุพิซซ่ามั้ง
ไม่ไม่ไอ้ตูมเดลิเวอรี่เดลิเวอรี่ตูมส่งพิซซ่าเดลิเวอรี่
อ๋อพิซซ่าบ็อกเซอร์อ่ะ เย้เด็กแว้นนี่เหี้ย
ส่งพิซซ่าส่งพิซซ่า
มี
เลือกแล้วกูเลือกแล้ว
ส่งพิซซ่าไง
ส่งพิซซ่า
เอาเด็กเป็นเด็กส่งพิซซ่าก็ได้วะเย้มีเหี้ยพิซซ่า
ที่
ไหนวะไอ้เหี้ยนี่แต่อันนี้กูเคยเล่นแล้วไอ้เหี้ยกูมีอุปกรณ์เยอะอยู่
อันนี้นามบัตรอันนี้นามบัตรอันนี้นามบัตรอันนี้ได้เงิน
กูได้กล่องละกูได้กล่องละ
เก็บเลยเก็บเลย เร็วเร็วเร็วคือรถพิซซ่าไปส่งพิซซ่ากันดีกว่าน้องต้องไปตามไหนเนี่ย ตามบ้านเล็กที่โอ้ยมึงชนกูทำเหี้ยอะไรวะไอเนี่ยมึงใครวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรไกลเลย
มึงดูตรงไอ้ของพิซซ่ามึงมันจะเขียนว่า A1 B1 B2 อะไรใช่ปะ
เอามาเขียนหนึ่ง
นั่นแหละมันเป็นบ้านเลขที่เหี้ยมึงต้องวิ่งหาเอา
กูส่งละ มึงมาส่งอะไรที่เดียวกูเนี่ยเฮ้ยมึงแย่งลูกค้ากูเหรอแย่งลูกค้ากูเหรอ
ตอนนี้กูเอามา เยอะแล้ว เอ้ยเหี้ยกูมาส่งให้ใครแล้วเฮ้ยเหี้ยลูกค้ากูมันผีวะไอ้สัตว์ โผล่มาเฉยเลยเหี้ยมันไม่มีแอนิเมชันเดินอะ จู่ๆแม่ง
มันลอยมาเลยใช่ไหม
ไม่จู่ๆแม่งแบบโผล่ปิ้งขึ้นมาเลยเฮียกูไปเคาะประตูประตูเปิดเองผีหลอก
เอง
ไปไป let's go let's go
เฮ้ย
โอ้ยเฮียเอาสองกล่องเลยวะ
กลัวคันนี้ด้วยว่ะ
เออกูต้องถือน้ำหนึ่งกระป๋องอะเพื่อมาส่งให้บ้านหลังนึงอะ
<laughs> ก็แบบเฮีย delivery ไง
เออมันต้องเข้าใจด้วยดิ
เหมือนแก๊ปอะอะไรเงี้ยเขาอยากกินชานมไข่มุกแก้วเดียวเขาต้องยอมทำให้ เนี่ยซ้อมไว้เฮียเผื่ออนาคตทำแก๊ปเงี้ยเอ้ากลัวที่ไหนวะนี่ที่มีฟาร์มที่ไหนด้วยวะฝั่งขวาไม่เคยเจอเลยได้ตังค์
เออได้
เย้ได้ตังค์มาแล้วคอนโดรวยแล้วเนี่ย เอ้ามันไม่มีคนทำพิซซ่าจริงด้วยไอ้ตูม
ไอ้
สงสัยกูต้องย้ายหน้าที่ละย้ายหน้าที่แหละ
กูไปกิน สุดยอดว่ะ
กูจะเป็น MasterChef Thailand นี่เฮีย สุดยอดนักทำพิซซ่า
ใครมันขี่รถดับเพลิงส่งพิซซ่าวะเฮ้ย
สัตว์กูรู้แล้วทำไมไม่มีพิซซ่าเพราะมันไม่มีคนเป็นแคชเชียร์ไอ้เหี้ยกูเป็นแคชเชียร์เอง มาเอาอะไรดีครับน้องอะไรดีครับ So many choice เลือกพิซซ่าหน้าเหรอเอาอะไรอ่ะ
บ้านขอเรียกพิซซ่าหน้าบ้าน
เอาไปน้ำแก้วหนึ่งมาจะรับลูกค้าให้มันเลย มันทำพิซซ่าช้างวะไอ้เหี้ยลูกค้ากูหิวแล้วนะ รักคนดูเหมือนกับรักลูกค้าอะไรไอ้เหี้ย
กูได้ถังดับเพลิงมาไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันทำพิซซ่าร่วงบนพื้นแล้วแมงสาบขึ้นในวีนดูแมงสาบไอ้วีนดูแมงสาบ
มึงเสร็จกูแน่ลูกค้า <laughs>
กูวีนแมงสาบให้มึงเด้อ อยู่ไหนอะ
อยู่ที่เดิม
อร่อยเลย
ไอ้วีนมีแมงสาบด้วยไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนกูอยู่ไหนอยู่ตรงรางจอดรถไอ้วีนดูไปดูลงมานะว่ากันดิ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เหี้ย
อุ้ยโคตรน่าเกลียดร้านที่อะไรเนี่ย
ไปแล้ว
กูไม่ได้กลัว มันเอ้ยนี่ไงไม่ทราบว้าวมึงมาไหมเนี่ย
ดู เอาไปลูกค้าดูดิเฮียลูกค้าชอบเอาไปให้ Junoiz ดู
สวัสดีพี่
ว่าไอ้ตูมอยู่ G2
ไอ้อะ
กูให้ตัวกระดูมันกระโดดหนีเฮีย
<laughs>
มึงดูดิไปดูดิมันกระโดดเฮีย
ปอไอปอกูไม่ทราบ
มันวิ่งหนีเลยมันวิ่งหนีเลยดูดิไอ้นี่ ไอ้ที่ไปกระโดด แสดงว่าตัวกูแม่งกลัวแมงสาบดิงั้นอะ แม่งอยู่ในครัวแล้วแม่งทำรกหมดเลยลามพังหมดเลย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
กูทิ้งพิซซ่ากันอันนี้น่าเสียแล้วเฮียมันไม่มีเลยไม่มีออเดอร์ไง
เนี่ยตอนเนี้ยโอ้โห
กูช่วยแม่งกัน มึงบ้าไปอะไอ้เฮียมันทำห้องครัวระเบิดหมดแล้วไอ้สัสมึงมาดูไอ้ตู้ไอ้เฮีย
ปั่นจัดเลย <laughs>
มันเอาน้ำกระป๋องไปยัดไมโครเวฟอะแล้วแม่งระเบิดอะไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรวะงงวะ
กูก็ไม่รู้ <laughs>
เฮ้ยไฟไหม้หมดแล้วนะไอ้เหี้ยมึงช่วยเดี๋ยวดิโอ้โห
โอ้ยไฟพิซซ่าดำหมดเลย
ไอ้เหี้ยระเบิดหมดแล้วนะตูมึงดูฝั่งซ้ายนี่น่ะไฟไหม้หมดแล้ว เร็วเร็วดับไฟดับไฟดับ
กูเอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไฟ
อะไรของพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
ก็กูบอกแล้วไงไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้
กรอบหมดแล้วไอ้ปอ
เหี้ย
พิซซ่าดำ
พิซซ่าดำปี พ่นใส่
เฮ้ยแล้วใครเอาพิซซ่าไปใส่พิซซ่าหน้าพิซซ่า หน้าแมงสาบไปใส่อ่ะ
ใช่เหรอไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูลองมานี่ไอ้เหี้ย เหี้ยคนดูอย่าไปหาทำนะครับแบบเนี้ย
อืม
นี่ไงแมงสาบไหม ไอ้ตุ้มมึงดูไอ้ตุ้ม
<laughs> แล้วไปซ้ำไหม
แมงสาบดำปืดเลยเหี้ย
มึงไปส่งให้ลูกค้าอืม
เออว่าลูกค้าชอบแน่เลยวะ เฮ้ยมันกดอะไรไม่ได้เลยวะเหี้ยโอ้ กูลาออกจากร้านนี้ได้ไอ้เหี้ยกูไปนอนแดกเงินเดียว
อืม
กูลาออกอีสัตว์ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยไปแล้วครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีดีโร่แบบนี้ด้วยนะครับไม่อย่าพูดคำหยาบตามกันนะครับน้องๆนั่นแหละก็ไปแล้วครับเจอกันรอบหน้าบาย